สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้เรามารอใส่บาตรที่ห้าแยกนะคะ ค่ะ วันนี้สงสัยพระวัดป่าไม่มานะคะ ติดนิมนต์นะคะ ก็จะรอพระวัดโนนกับวัดบ้านนะคะ ใส่บาตรร่วมบุญด้วยกันนะคะ FC นะคะ ค่ะ อันนี้เขาต้องเอา
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อันนี้ก็รอพระวัดบ้านนะคะ รอพระวัดป่าสงสัยติดนิมนต์นะคะ เพราะว่าทำบุญบ้านหมู่ 11 นะคะ ค่ะ เราก็รอพระวัดบ้านนะคะ ทำบุญร่วมกันเช้านี้นะคะ ก็รอพระวัดบ้านนะคะ พอดี ไม่ยืนก็ได้ทั้งมวลไปยืนนี่ก็ได้
มาแล้ว เพิ่นไปบ้านบ้านนี่
โอ้ไปว่าลองเบิดเบิดอันนี้
เอาเฮาจะพูดเองได้เอา
อ๋อจำพอ
เป็นบุญหาน้องเขย
ก็ว่าอายุยายดาเว้าได้จังฮู้เราก็ว่าคือลืมปล่อยนะยาย
บุญน้องเขยเพิ่น
ฟังหูไปลงดินลาวแล้วว่าเสียนเอ็ดบุญแล้วว่าน่ะโบสถ์อีแล้วว่า ก็จะสาธุน้ำกันว่านะ ต้นบวชสามองค์เพิ่นว่านะโอ้สามองค์ก็บ่สิไปอยู่บ้านเฮาน่ะ
อืม มาแต่บ้านอัน
เห็นอยู่
อำเภอ แต่เขาวง กาฬสินธุ์
เห็นอยู่พระนาคสามลูกนะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรติสาภรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจตุสัพเพปูเรตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมะอายุวัณโนสุขัง เรื่องพระธรรมบาท คือวันออกแล้วบิณฑบาต ไปผมยกละ ต้นเดือนเมษายนจะได้กลับ ไปครับเป็นว่าจะกรรมแล้วก็ขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือแล้วก็สิไปกรุงเทพ กรุงเทพแล้วก็ลงมาร้อยเอ็ด จะได้กลับบ้านเขา
ไปท่องเที่ยวเนาะ
เดินสาย
พระอาจารย์ไปใช้เงินได้ขนาด
แล้วอันนั้นเด้แล้วก็กินแล้ว
ไปหาใช้เงิน แดง ต้นพญาชอบก็บอก
แก๊สเขานะมาต้ม
อันนี้มาบวชมาว่ากินบวช
แก๊สเอาไปทางนี้
นะ
ไปจะขันบานๆไป
เศร้าอยู่ได้ว่าจะ
ไปจะคู่ เอาไปเราก็เบิดไปเบิดอ่ะ ทำบุญร่วมกันนะคะใส่บาตรที่หน้าบ้านวันนี้นะคะ วันนี้พระวัดป่าไม่มานะคะ ติดนิมนต์นะคะ ไป ร่วมบุญนะคะ ร่วมบุญที่ บ้านว่านหมู่11นะคะทำบุญนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ใส่บาตร ที่หน้าบ้านนะคะ ก็วันนี้นะคะพระวัดป่าไม่มานะคะหลวงพี่พานุนะคะ กับอาจารย์แอมไม่มาเพราะว่าติดนิมนต์นะคะ ก็ค่ะ มาฝากสินค้าด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นตะกร้าวายนะคะตะกร้าวายเทียมนะคะ ตะกร้าวายเทียมนะคะ ของกลุ่มแม่บ้านนะคะ นี่ก็ให้ดูข้างในนะคะ เป็นวายแท้ๆนะคะค่ะด้านหลังแล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็นวายโค้งวายนะคะโค้งหวายทั้งใบนะคะ แล้วเราแค่เอา หวายเทียมมาพันนะคะ มาพันแล้วก็สานนะคะค่ะ คงทนมากเลยนะคะ สวยงามนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะกว้างนะคะ กว้าง5 นิ้วนะคะ ยาว 9 นิ้วนะคะ สูงนะ6 ถึง 5 นิ้วนะคะ อันนี้ไซส์ S นะคะ ส่วนไซส์ M ก็จะเป็นลายนี้นะคะ ลายพญานาคนะคะ อันนี้ไซส์ M นะคะ ไซส์ M นะคะ ก็จะใหญ่กว่า ไซส์ S นิดนึงนะคะ พญานาคนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะ ฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ มีหลายลายนะคะ มีหลายลายนะคะค่ะ สั่งจองได้นะคะ อันนี้ลายดอกบัวนะคะ อันนี้ลายดอกบัวนะคะ นี่ลายไทยเล็กนะคะ ลายดอกบัว ใบนี้ใบใหญ่นะคะไซส์ M ลายพญานาค แล้วก็มีลายหงส์คู่ด้วยนะคะ นี่ก็ขายไปแล้วใบหนึ่งคู่กันนะคะ ลายหงส์คู่สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีลายนกยูงนะคะ ลายนกยูงนะคะ ข้างๆก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ ค่ะไซส์ S นะคะ ค่ะนี่ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะเช้านี้นะคะ วันนี้ก็จะไปทำงานนะคะค่ะรถโรงงานที่จำปาดงนะคะ ก็อันนี้ก็ขอฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจ้านิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ